เอาแล้วไงไบร์ท วชิรวิชญ์ลงภาพคู่เขินคู่สาวคนนี้แถมแคปชั่นยังเด็ดมาก เล่นเอาโซเชียลแทบแตกเมื่อพระเอกที่ฮอตที่สุดในพศนี้อย่างไบร์ท วชิรวิชญ์ลงภาพชวนเขินคู่กับตูต้นตะวัน ตันติเวชกุลนางเอกที่เล่นคู่กันในซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว Boys Over Flowers ที่กำลังออกอากาศสร้างความฟินให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นอยู่ในตอนนี้เป็นภาพที่หนุ่มไบรท์นั้นนั่งซ้อนหลังสาวตูที่อยู่ในชุดนักศึกษาพร้อมแคปชั่นว่ามาส่งน้องเข้ามหาลัยครับ ในขณะที่ตูก็ตอบกลับว่ารูปเหมือนชวนโดดเรียนมากกว่านะคะ หนุ่มไบรท์ตอบกลับเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวสวนสัตว์ งานนี้บอกเลยว่า Impact ของรูปนี้รุนแรงสุดๆ พุ่งทะยานติดเทรนด์อันดับต้นๆของ Twitter ทันที ด้านแฟนๆทั้งไทยและเทศแห่คอมเมนต์กันถล่มทลาย คอมเมนต์ไหลแรงยิ่งกว่าน้ำฤดูน้ำหลาก ทั้งจิ้นทั้งฟิน และดีใจที่ได้เห็นภาพคู่ของไบรท์ตูในการโปรโมทละครสักที ขณะที่อีกฝั่งก็เห็นบอกว่าตรงๆว่าหึงแทนหนุ่มวินเมธาวินอยู่หน่อยๆนะ